ตั้งรถพักรวมเวลาจริงครับ ประมาณ3 5 4 3 5 4ครับ แท็ก B 307 ครับส่วนทางด้านแท็ก
ปั๊มสายรถเหล็ก No เออาร์ม
A ครับ
คันนี้จากต้นดีเซล
หมายเลข 304 ครับ จากทีมงาน
track A ครับช่างหนึ่งครับ ส่วน track B เป็นต้นเทอร์โบครับ ปั๊มสายรถบ้าน รถเหล็ก No เออาร์ม
เอาละครับ เข้าไฟเรียบร้อยครับ ตั้งลำรอครับ
2142 1870
ต้นเทอร์โบออกมาแล้วครับ แล้วดูเวลาครับ เวลาอยู่ที่
14 7 33
14.733 12.846 ครับ
12 846
ต้นเทอร์โบครับทุบเวลาไปที่
147 170
12ครับกระชับเวลาไปแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับกับ 16 รุ่นในการแข่งขันนะครับ
2193 13 297 B 13 920 A 160 176 60 ฟุต 2193 2294